เวียงเพียงนะฮะ
อุ๊ย
ไปกินเวียงเพียง
เวียงพิงมันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองก็ไปไดโนเสาร์กันสิ
เดี๋ยวงั้นไปเจ้มจ้นก่อน
เวียงพิงมันอยู่แค่นี้เอง
โอเค
ไปใกล้ๆกินอิ่มก็ไม่อยากไปไหนแล้วกลับนอนแล้ว
งั้น <laughs> อุ้ย
ได้นะ
อุ้ย อยู่หมดออฟไลน์อ่ะ อ๋อ
ใครจากพรรคประชาชน
อืม
เช่นเดียวกันวัคซีนอื่นท่านจะอาจมีผลข้างเคียง
ฮะ ทำไมนี่จอดอยู่นี่เลยฮะ เมื่อคืนก็จอดอยู่นี่ ตามอยู่
โอ้นั่นไงรถแดงทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่เอาหรอก
นี่ไงรถแดงมาอีกคันแล้วอ่ะ
ไม่เอา ขึ้นไปทำไม
เอาขึ้นบนเมืองไง
มันไม่ได้วนเมืองเขาบอกจะไปไหนครับ30 บาทครับ จุดถึงจุดเฉยๆซอยกำแพงดินนะทุกคน ถ้านั่งรถเป็นรถ RCT อ่ะที่แบบ เราเคยนั่ง ต้อย กำแพงดินนะครับทุกคนซอย ฟาร์มาซี เข้าซอยกำแพงดินเสร็จปิดวันนี้เอ้าปิดไม่มีบุญโต
อยากจะยังเลย
อันนี้เครื่องไม่ใหญ่พอ ที่ยักษ์ปิด
ไม่
ไม่ทัน 200เอง
ไม่ก็ใช่แต่ว่าเราไม่ควรจะ เครื่องมันคนละประเด็นเลยนะ
อ๋อเนี่ยกำแพงดิน
นี่ไง นี่เหมือนกำแพงดิน
ตรงไปสี่แยกเลี้ยวขวา
ปกติเรากินแก้ว40 บาทก็ไซส์นี้ป่ะ
เหรอ หลักไหมไม่
โอ้ที่รักวัดสวยวัดอะไรเนี่ย
น่าสิวัดอะไรวะ เปิด6 โมงปิด 6:30จอดรถหน้าวิหารห้องน้ำมีโอ้ วัดช้าง ของ ซ่องม่องอะไร
ฮะ ท้อง
ของ วัดช้างคอง
อยู่
กำแพงดินนะทุกคนว้าว ตำบลช้างขาด ว้าว ซุปหน่อไม้
นี่อย่างกำแพงดินนี่ไงเขาเรียกกำแพง
จ้ะ มาริออต
กำแพงดินอยู่ข้างมาริออท
เลอบิสโต เชียงใหม่ ฟรานซ์
นี่ร้านกาแฟ
เหมือนนี่แหละร้านเนี่ยเนื้อเนี่ยโอ้เหมือนบิสโตร เหมือนเฟรนช์ สุกี้ยากิอาหารตามสั่ง ป้าติ๋วกำแพงดิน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 
เยอะแยะเลยข้าว เดินไปไกลไหมคะ
10 นาที
บ้านสอง เอาแล้วเขาไม่เอาหมวกลงมา
บอกอย่างนี้ไง บ้านสมณะ
ทำไมตรงที่เราเดินมันไม่มีหมวก
ฮะ มันแดดอย่างเงี้ยดูดิดูแดดสิ แดดไปทางเนี้ยเราเดิน ไม่ละโดนแดดบ้างก็ได้ เคฟหวาน
And everyone knows that. He knows that. You know that. Louise knows that. Everyone knows that. Do you know what I mean? It's not like everyone would know that I would have a
โอ้ซักอบรีด50 บาทต่อกิโล
มิ้งมิ้ง ถึงขอบสุดทางแล้วเหรอ
ใช่ NP คอร์ด
ข้าม ทางม้าลายด้วยนะ แล้วก็เดินอย่างเงี้ยข้ามถนนอ่ะถูกไม่สุกรถมาวื้อวื้อวื้อมันก็เดินข้าม
หอพัก โอ้ยักษ์เครื่อง สีแดงแรงฤทธิ์ วิถีเบอร์เกอร์โอ้โห น่าสนใจ 80 บาท ซักอบรีด 23 เลี่ยมผักกันน้ำไอศกรีมโฮมเมด ว้าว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 
นี่เหรอกำแพง
จ้า
ไปถึงที่กำแพงดิน
ไม่รู้กับ ต้องไปเปิดใครรู้ก็
นี่ไงเป็นกำแพง
เมสเสจบอกมาด้วยนะครับทุกคน
60 ล้าน แล้วตอนช้างปิดกิจการใช่ไหม
โอ้บัส
เลยช้าง
ฮะ
เหมือนกำแพงดินเลย
อะไรครับดอยช้างมีเหรอ
โอ้ยร้านกาแฟดอยช้าง
มันก็มีต้นทุนอ่ะเนาะ ถึงวันไหน
เขาไม่ใช่แบบว่าเรานั่งแล้วจะไป เป็นม้วนก็ชอบเลยก็ได้
ไม่ใช่ ถ้าเป็นมลรถมันเป็นรถ RCT ที่เคยนั่งอ่ะ50 บาทเลย อย่างวันหนึ่ง
แล้วอย่างเงี้ย
นี่ก็ไปไหนครับ
ไปเมย่า
30 บาทครับไปจะได้จบ
ไปนิมมาน
30 บาทครับ
ไม่ผ่านเพิ่ม
แต่ที่เราเคยนั่งอ่ะวนๆไปเรื่อยๆสนามบินไปเซ็นทรัล เซ็นทรัลสนามบินอยู่หาเนี่ย โอ้ นี่คืออะไรครับเนี่ย ทิป สิริ
ล้าน200 ล้านเมื่อกี้ไปทำค่าโรงแรมค่าโรงแรมดูสะอาดกว่า200กับ700โจรเหรอโจรโจร
ไม่กิน
นี่ไงโอ้ยยาก แต่เกียร์มันอยู่ทางนี้หมดเลยเธอไม่ถนัดมากๆอย่างเงี้ยเนอะ
ไม่เป็นไรก็ค่อยๆขับไป ค่อยๆทำไปชินเหมือนแบบจะซื้อรถมาลองรถเทสได้ดูก่อน
ไม่เอา ไม่เถอะ ไม่ถนัดเลย ไม่ชิน ถึงยังอ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเฮ้ย
เลี้ยวขวา
น่ารักจัง
ลอยเลิฟเลิฟ รถมาสักครู่ เย้
อ่านว่าอะไรแจกถูก
เลิฟ โอ้ประตู วิชัยสว่างฟ้า เลี้ยวหัว
ชื่อวัดอะไรอ่ะ วัดแสนฝาง
สี่แยกหน้าก็ถึงเนี้ย
อ้าวทำไมตรงนี้เขียนมีท่าแพ
ฮะ
ท่าแพด้วยเหรออ๋อตรงนี้สวย
นี่ โอ้โอ้ ของแม่ขาโอ้ ว้าวว้าว
ไม่ตามไม่เลยนะ ไม่รู้จะไปทางไหน คิดก่อนไปทางไหน เดี๋ยวไปขอขนม แบงค์มือไป เดี๋ยวไปซื้อขนมไว้วันละอัน
โอ้นี่บ้านทีเฮาส์โอ้ โรงแสดง ว้าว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  หลงเรื่อย สยามชาม่าช็อกโกแลตอ๋อนี่เหรอที่เป็นช็อกโกแลตคาร์บเหรอ เนี่ยพวกร้านช็อกโกแลตคาร์บ
อ๋อไอ้ที่ว่าเข้าซอยอะนะ
เหรอ
เข้าไปชิมเราไม่ซื้อได้ปะ
นั่นดิ
ฮะ
นั่นสิ ได้ปะวะ
ไม่ได้ ของเขาส่ง
ซอยท่าแพซอย1
อันนี้ตลาดขายของไอ้นี่เหรอ ของห้องเหนือ มีกระเป๋าด้วยเหรอ
อืมโอ้
กระเป๋าสวย
ครับ
มันมีกระสุน
อืม อ๋อนี่เหรอกิติพาณิชย์ อันนี้ร้านอาหารกิติพาณิชย์
ฮะ
กิติพาณิชย์ร้านอาหาร นี่เป็นมิชลินเลยเนี่ย
ไม่ใช่
ถ่ายตรงไหนครับเนี่ย หนึ่งสองสาม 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 อ่ะ นะครับ นะครับ เดี๋ยวก่อน ถ้ามีแต่ป้าย นี่อยู่ข้างในนี้มั้ง อาเมซอนอาเมซอน
นี่ก็มีที่จอดรถมา ตึกแม็กอาเธอร์
โอ้
ชื่อเก่ามากเลยนะตึกแม็กอาเธอร์
ตึกแมคอาเธอร์
ขายแล้วก็ให้เช่า
โจโจเจมจนอยู่ไหนนี่ พิพิธภัณฑ์ แห่งการลาอ๋อ
ท่าแพต้อง
ท่าแพอยู่ทางนู้น
ไอ้ที่มันมีไฟที่น้องบอกให้เราไปดูอยู่ตรงไหน ท่านี้หรือท่านี้
ไปข้ามนู้นดิ
ท่านี้
ระวัง
นี่รถแดงเยอะเลย
โจโจเจ้มจน จบแล้ว จบ ยอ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  เนี่ยพิพิธภัณฑ์แห่งการจากลา มีค่าเข้าเหรอวะ
อ๋อมีตลาดก็ลงรถแล้ว
อืม
อ๋อเนี่ยคนก็ต้น
ก็ใช่ไง โจโจเจ้มจน โจโจเจ้มจน
ไม่ได้
ได้ โจโจเจ้มจน โจโจเจ้มจน